พาเพื่อนชมความงามนะคะ ตอนกลางคืนจะเพื่อนออกเดินเล่นจ้ะ ออกเดินเล่นจ้ะเพื่อน มาเอาความงามความสวยความแปลกประหลาดมาฝากนะจ๊ะเพื่อนจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ความงามอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นจ้าเพื่อน ตอนนี้มีรถวิ่งมาเนาะ จะเห็นเงาผู้ถ่ายทำนะเพื่อนนะ สวยงามมากเลยจ้า ดูหิมะจ้าเพื่อน สวยงามมาก รถวิ่งผ่านไปแล้ว รถวิ่งผ่านไปแล้ว มาดูฝั่งโน้นจ้ะเพื่อน ฝั่งตรงกันข้ามนะจ๊ะ จ้ะ สวยงามมากค่ะ เขาจะกลับรถทำไมเนาะ ไม่ไปเด้อ ไปแล้วจ้ะไปแล้ว ดูหิมะฝั่งโน้นจ้ะ โอ้ ลมพัดจ้ะเพื่อน หิมะปลิวเลย เพื่อนดู เพื่อนดูที่รับจดหมาย ดูหลังคาที่รับจดหมายจ้ะเพื่อน เดินต่อจ้ะเพื่อนเดินต่อจ้า พาเดินออกกำลังกายนะคะ มาเดินออกกำลังกายด้วยกันจ้าเพื่อน หนาวจนมือแข็งหมดแล้วจ้า หนาวจนมือแข็งแล้วจ้าเพื่อนจ้า ใกล้จะถึงบ้านแล้วเพื่อนใกล้จะถึงบ้านแล้ว ใจเย็นๆเด้อ พาชมความสวยงามจ้ะเพื่อน นี่ค่ะถนนที่เดินถ่ายทำคลิปให้เพื่อนชมทุกวันนะคะ ถนนก็มองไม่เห็นพื้นเลยจ้า อันนี้ร่องน้ำ ให้น้ำไหลนะเพื่อนนะ จ้ะเดินต่อจ้ะเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ หนาวจังเลยจ้า เดินต่อนะจ้าเพื่อนจ้า จ้าฝั่งนี้นะเพื่อน มันจะติดฝั่งทะเลเนาะ หิมะก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเยอะเพื่อน หิมะไม่ค่อยจะเยอะ จ้ะ เดินต่อเพื่อน เดินต่อจ้า ใกล้จะถึงบ้านแล้วจ้า อืม อ่าบรรยากาศบรรยากาศที่ติดชายน้ำกับบรรยากาศที่ติดเอ่อติดภูเขามันจะต่างกันมากเลยเพื่อน จ้ะ บรรยากาศที่ติด ชายน้ำลมจาก ลมจากทะเลเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะพัดเอาหิมะไป มันจะไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะต้นสนนะเพื่อนนะ ต้นคริสต์มาสจ้ะเพื่อนของแท้จ้ะ ต้นคริสต์มาสของแท้นะคะ จ้ะ มาดูต้นคริสต์มาสจ้ะ มาดูเด็กข้างหน้าเขาเล่นหิมะกันจ้ะเพื่อน เสียงดังลั่นเลย อ่า มาดูมาตุ <coughs> โอ้ย เหนื่อยเพื่อน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ดูทางที่เดินมาจ้ะ อืม